ป้า แบล็คเบอร์รี่ยังมีอยู่ว่ะ ดู น่ะ ส้ม บุญเป๋นหยัง ถ้าลุ่มๆ จะไปกิ๋น เพราะมันเป๋นขี้แมง แมงมันจะมาเยี่ยวใส่ เอ้ย ส้ม สุกบ่ตันแล้ว มันหนาวแล้ว อันสีดำๆ ก็หวานแต๊ อันเนี้ยส้มเนี่ย โอ้ย เอาไปต๋ำก่ำลังดีเลยเนี่ย เดี๋ยว วันพูกมาเก็บไปต๋ำดีกว่า เนี่ย แก่นใหญ่ๆ น่ะ ส้ม แบล็คเบอร์รี่ เจ้า แบล็คเบอร์รี่ สีดำ เนี่ย สีดำ แดงๆ นี่ก็ส้มเน่อ จะบอก เนี่ย ขนาดดำยังส้มเลยเนี่ย มันโดนน้ำฝนนะ กลิ่นมันเหมือนวายไปแล้วนะ ผลไม้ถ้ามันโดนน้ำฝนมันจะบ่ค่อยลำแล้วเด้อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปเอามีดมาตัดก่อน แบบหยัง ตัดเอาได้ เจ้าของเปิ้นจะว่า อ่ะ ดูแบล็คเบอร์รี่เจ้า โอ้ย ต๋าย ต๋าย แก่นนี้แก่นใหญ่ใหญ่ สองแก่น สองแก่นดำปืดเลย โอ้ย หนาม โอ้ย หนาม โอ้ย หนาม แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ เจ้าแบล็คเบอร์รี่ ดูแก่นมันเนี่ย แก่นแดง แก่นแดงมันส้ม อือหือ ขนาดดำน่ะยังส้มอยู่เลย ดู ดู อุ้ย แก่นเบ้อเร่อเบ้อเร่อ สุกจ้าแต๊ น่าเนี่ย มันรู้เนี่ย น่ะ เนี่ย หาแก่นดำๆ หาแก่นดำๆ แก่นดำๆ มันหวานดีนะ ขอหน้อยเนอะ เออ ก่อนเนอะ ไปเอามีดมาก่อนเนอะ เอาแก่นนี้เหรอ โอ๊ย ต๋ายแล้ว ตก เสียดาย นะ พอหน้ามันเนี่ย ไปละ